ปลายทางปทุมธานีครับผม เรียบร้อยขนส่งทั่วไทยบันไดไม่ได้เอามาบันไดไม่ได้เอามานะฮะ โอเคนะครับผม
ว้าวได้ปะว้าวได้ปะ
โอเคนะครับผม
Okay.
ก็จะทำการส่งให้กับ FC ปทุมธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเวฟร้อยคันนี้นะฮะ
Wow.
หลังจากส่งมาปั้นประมาณเดือนครึ่งนะฮะเดือนเศษๆนะครับผม ขนส่งทั่วไทยนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องดราม่านะฮะ ปลายทางปทุมธานีครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย นะฮะ ขนส่งทั่วไทยบันไดไม่ได้เอามาบันไดไม่ได้เอามานะฮะ หยอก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 
น้ำมันมีปะล่ะ
ตัดเอาบนในคนไหม
น้ำมัน
น้ำมันเต็มห้างเลย
เข้าห้องเอาออก
ฮะ
เข้าเอาออก
นะครับผมนี่นะฮะน้ำมันเต็มถังนะฮะ เต็มถังเลยนะฮะ
เต็มปลอเต็มปลอ เลย
โอเคนะครับผม
เต็มปลอเลย
จัดส่งให้ไปนะครับน้ำใจสู่ FC นะฮะ อยู่แล้วนะฮะอยู่แล้ว
ขี่ขึ้นเลย ไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด โอเคนะครับผมเราก็จะทำการส่งรถต่อไปนะฮะเห็นสูตรเลยนะส่งทั่วไทยบันไดก็เอามานะฮะ นะครับไปแล้วนะปลายทางจังหวัดปทุมธานีนะครับผม นะครับขนส่งมั่นใจนะฮะ รถถึงปลายทางแน่นอนนะครับผม ตามนี้เลยนะ นี่เลยนะครับขนส่งอิสระนะ ตามนี้เลยนะครับท่านไหน FC ท่านไหนจะส่งรถมาทำนะครับ ติดต่อเขาได้ที่เบอร์โทรนะฮะโอเคนะครับผม
ยากอ่อน
หญ้าอ่อนขนส่งนะครับผมหญ้าอ่อนขนส่งนะไม่ใช่หญ้าเก๋นะครับผมนะฮะ ขนส่งทั่วไทยบันไดเขาก็เอามานะฮะดูนะฮะโอเคนะฮะ ตามมันลอยนะครับผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ปลายทางถึงปทุมธานีนะครับสำหรับ FC ที่ส่งมาขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับส่งรถเรียบร้อยบ๊ายบายครับผม
I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations.